สวัสดีค่ะวันนี้พูดน่าชื่อหน้าค่ะวันนี้เราจะไปเล่นเกม ซากุระ School ใช่ไหมค่ะฮู้สวันนี้เราจะมาทำ มอเตอร์ไซค์ วี เอส กับเพท่อระบายน้ำนั่นเองค่ะจะเป็นยังไงมาดูกันเลย ซึ่งเราต้องเอามอเตอร์ไซค์ที่แบบว่า ขับแล้วแบบว่า สามารถชนะได้อ่ะเออ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่มันแบบว่าขับแล้วแบบว่าไม่ค่อยชนะอ่ะ คือชนะยังไงรู้ไหมคุณมีกระสุนนี่ กระสุนทำให้ผีท่อระบายน้ำอ่ะ ไม่กล้ามาโจมตีเอ้ยมาโจมตีเราจนเรา ตุยหนูคุณ จะไม่มีแบบนั้นเลยค่ะชุบจู โอ้ my god เราไม่ได้ตั้งใจนะ เธอเราขอโทษ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะเราปล่อยกระสุนไป มั่วๆมันไม่โดนเองอ่ะคุณ มันจับทิศทางด้วยนะ ทิศทาง เออก็ ต้องรู้สึกผิดนิดนึง แต่อันนี้ในเกมในชีวิตจริงอย่าทำนะคุณ อุ้ย เมื่อกี้วิ่งเหมือนแบบว่านินจาเลยอ่ะ ปึ๊บ เออเจอแล้วหนึ่ง <gasps> ว้าย ทุกคนหัวใจเรากบวาย เออจริงนะคุณมันตกใจมากเลยอ่ะ มันตกใจจนแบบว่าอะไรก็ไม่รู้นี้ แบบว่ามันมาใกล้เกินใกล้จนเราตกใจอ่ะอาศัย ตอนนี้มันอยู่ไหน ปุ๊บ อย่าจำสแกนนะขอร้อง อ่า ขอถอยหลังก่อนแล้วกันอ่านั่นไงมัน ยืดโอ๊ตตาย ขอไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายขอหนีก่อนขอหนีก่อนไปตั้งหลักเมื่อกี้ไปกดผิด ไปเผลอกดออกอ่ะคำว่าออกอ่ะเออ มันวิ่งมาไม่ทันแน่เลย <gasps> มันมาเร็วมาก จ้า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  จ้า จ้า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  ยิงไปไม่ยัง เออ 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 นี่ก่อน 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 เดี๋ยวตามมาทัน เดี๋ยวเราไม่ทันตั้งตัว เออ ไว้ โอ้โห ขนาดนี้ยังตามมาทันเลย คนคิดดู เซ่ว้าว จะบอกเศษซากอารยธรรมที่เราทำกับเสื้อเหลืองไว้ทุกคน เมื่อกี้มันก็จะมันจำสแกร์เราอีกที ทำให้เราตกใจพูดไม่เป็นภาษาเลยตอนนั้น เราขอหนีก่อน หนีให้สุดอ่ะคน หนีให้สุด อ่า เราพยายามหนีนะคะ แต่ก็ตามมาทันอยู่ดี งงใจสุดๆ เออ ขอร้องอย่าตามมาทันเถอะ yes ตามมาไม่ทันแล้ว โอเค อืม เออ อืม เป็นไงล่ะคะ พอเจอกระสุนของผมไป ไม่ค่อยชอบตอนถอยหลังเลย อุ๊ย มันอยู่ด้านหลังเรา ว้าย มันมาได้ไง มันมาได้ไง โอ้ my god god แบบว่าเราจะตกใจหน่อยทุกคน ถ้าเราแบบว่า มัน jump scare ขนาดตอนเช้านี่ยัง jump scare เราเนี่ย ขอร้องอย่า jump scare อีกแล้ว ถอยหลังปุ๊บเห็นปั๊บเลยทุกคนตกใจหมดเลย มันยิงไม่ได้อ่ะคน โอ้ย ฉันละเหนื่อยใจมาสิ เออ ฉันขับอยู่นะ เออ ตุยแล้ว เออ อ่า เออ อุ๊ย โดนใครน่ะ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันยิงให้มันรัวๆ เหมือนเสียงผู้หญิงน่าจะโดนผู้หญิง ช่างมันเถอะ อย่างนั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีศัตรูเพิ่ม เออควรผ่านไปห้านาทีเอง ไป ป่วนตำรวจกัน ป่วนตำรวจกันเถิด อย่าตก ท่อระบายน้ำนะกันนะ ท่อระบายน้ำที่อยู่แถว หมู่บ้านอ่ะ เออ อย่าตก เออ สวัสดีตำรวจ อึ๊บ เห็นไหม มาป่วนตำรวจทีนึงก็แบบว่าจัดให้สุดอะ ว้ายมาเร็วจ้า อืม เออ เออ โอ๊ยติดเลย โอ้ย ติดแงกเลยอ่ะคุณ เอิม โอ้ my god โอ้ไม่นะ โอ้ย เราจะตุยก่อน ขออยู่ในรถกันนะ โอ้ย เจ็บสักเหลือเกินเลยเจ็บใจ เออ ขอให้ไปตรงนี้ทัน ถ้าเราอยู่ในรถเราคงน่าจะไม่เป็นอะไร เราไปดูด้วย อืม เออ อ่า sorry no worry เออ เออ อ่า มาสิ แต่ขอถอยหลังก่อนเด้อ อืม Girl Channel เราตั้งเอง โอ้ย ฮู้ เกือบโดนรถชน แต่ทำไมเราขี่อันนี้ไม่ได้ เกือบขี่ไม่ได้แล้วสิ เออ อ่า โอ้ย เออ อืม มอเตอร์ไซค์แข็งแรงกว่ารถ อืม เออ มาสิ อืม อืม เออ อืม อ่า เอือก หุยเกลียบตุย โอ้ เราต้องมีการขับรถแบบ เมื่อกี้รถแบบดิจิตอลนะดิจิตอล รถแบบดิจิตอล แต่คงไม่ดิจิตอลแล้ว เออ ช่วยดันออกไปนะเนี่ย ต้องขอบคุณนะเนี่ย เราช่วยให้คุณหลุดออกจากกำแพงอะไรก็ไม่รู้ ชู ชนอีก โอ้คุณ เฮ้ยเกือบ อุ้ยมีเงิน เก็บมาก่อน เป็นค่ารักษา อึ๊บ เออ อ่า เป็นไงล่ะ เราคงแบบว่าต่อสู้ไปก็คงไม่ได้ งั้นปิดคลิปกันสำหรับวันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปกันเถิด บ๊ายบาย ไปกันเถิด บ๊ายบาย